คุณปุ้ย TPN ถามคำถามแซะนิโคลีนหรือเปล่า
เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ แฟนๆ นางงามต่างถกเถียงกันอย่างดุเดือด หลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ออกมา เป็นคลิปที่คุณปุ้ย TPN เจ้าของเวที Miss Universe Thailand ได้ถูกรับเชิญให้ไปเป็นคณะกรรมการในรอบออดิชั่นของเวทีการประกวดเวทีหนึ่ง และในช่วงหนึ่งด้านคุณปุ้ยค่ะได้มีการถามผู้เข้าประกวดในรอบออดิชั่นท่านหนึ่งประมาณว่า ถ้าสมมุติคิดไปเองว่าวันนี้ได้มงแน่ๆ แล้วมงมันเคลื่อนได้รองหนึ่งเธอจะไปขอบคุณสปอนเซอร์กับฉันไหม ตอบ ซึ่งด้านผู้เข้าประกวดท่านนี้นะคะ ก็ได้ตอบว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณสำหรับตำแหน่งรองหนึ่งเพราะถือเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติเหมือนกัน ดิฉันไปค่ะไปปฏิบัติแน่นอน เพราะถือว่ากรรมการเล็งเห็นความสามารถของเรา ถ้าเรามีโอกาสแล้ว ต่อให้มันเป็นเราแค่รองแค่คนเดียว เราจะเป็นผู้ชนะ แต่เราเป็นแค่รองหนึ่ง เราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งดูเหมือนว่าคำตอบจะถูกอกถูกใจคุณปุ้ยเป็นอย่างมากค่ะ เพราะถึงกับชูป้ายที่เขียนคำว่าฟาด พร้อมกับบอกว่าเอาไปเลยฟาดค่ะ และแน่นอนค่ะว่าคำถามของคุณปุ้ยนะคะ สร้างความไม่พอใจให้กับหลายคน โดยเฉพาะแฟนคลับของนิโคลีนพิชาภารองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 เพราะคำถามดังกล่าวของคุณปุ้ยนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นการแซะนิโคลีนหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสดราม่าว่าไร้เงานิโคลีนร่วมเดินสายขอบคุณสปอนเซอร์ จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย และเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา นิโคลีนได้แจ้งข้อมูลลงในด้อมแฟนคลับว่า ได้ทำการลางานกับทางกอง ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน ถึงวันที่ 4 ตุลาคม อาจจะไม่ได้เห็นหน้าออกงาน ไม่ต้องตกใจ แต่งานนี้ค่ะก็ยังมีคนตามหานิโคลีนถามหาถึงความรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆ ซึ่งด้านของคุณแม่นิโคลีนนะคะ ก็ได้ชี้แจงในด้อมแฟนคลับนิโคลีนอีกว่า ได้ขอลากับทางกองไว้ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน ซึ่งทางกองไม่ได้มีปัญหาอะไร และตอนที่ขอลาทางกองเองก็ยังไม่มีตารางงาน ซึ่งด้านคุณปุ้ยนะคะ ก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงว่านิโคลีนไม่ได้มีปัญหาผิดใจกับทางกองค่ะ แต่หลายคนค่ะก็ยังคาใจว่าคุณปุ้ยไม่มีปัญหากับการทำงานของนิโคลีน แต่ทำไมถึงถามคำถามเหมือนกับว่าแซะนิโคลีน ล่าสุดคุณปุ้ยนะคะ ก็ได้ชี้แจงในกลุ่มไลน์หลังจากมีคนบอกว่าคำถามของคุณปุ้ยตอนนี้กลายเป็นไวรัลแล้ว ด้านคุณปุ้ยก็ตอบว่ามันเป็นคำถามทั่วๆไป ขอใช้คำถามนี้เช่นเดียวกับพวกหนูนะคะ ลองตอบมาค่ะ เอาเหตุผลและตรรกะของตัวเองมาตอบเลยค่ะ อย่าไปตีความเยอะ เดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อ
ด้านคุณปุ้ย TPN ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ ว่าเป็นคำถามทั่วๆไปค่ะ แต่ด้านคุณปุ้ยจะออกมาชี้แจงชัดเจนมากกว่านี้อีกไหมยังไงก็ต้องรอติดตามค่ะ